ได้กับจิ๊ก ได้กันปลื้ม คำโบราณก็ว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
โอ้โห ไม่ได้ยินเลยครู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรหลังพระ
ปิตาหลักสอน
อืมอยากแหม่มพี่โลกตายห้องเลย
ให้เจออะไรวะ ตันบอกให้จับตันเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทยละครพื้นบ้านไทยมึงเคยได้ไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้ไอ้ได้กับนางเริ่มไรวันนางเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้แก่ๆก็แล้วแก่ๆก็แล้วชาละวันนั่งดังนั้นก็เรียกดังไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าสมุทรสงครามของเพชรบุรีโอ้ ปอมันกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลคลัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไงดีแต่เจอกวน มึงเคยได้ไหมติดไปตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
อ๋อเจ้าอ๋อได้กับนางรจนา รจนาลูกเจ้าตาตาบนตาตาบนมีลูกเคยแต่ว่าเจ็ดคนแต่ว่าจางเกรติดลูกก็คืออะไรเกรเจ้าอ๋ออันนี้นางรจนาไปได้เจ้าอ๋อ
มันรู้ปีนมีเหยียดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าอ๋ออยู่รอไหม
เจ้าอ๋อนี่เป็นคนที่อยู่ไม่รอด แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปไหนพอตอดรูปแล้วเจ้าอ๋ออยู่ห้าม
อ่านั่นแหละ คือเจอคู่เวลาต้นรูปแล้วมันฮะเจ้าอ๋อต้นรูปแล้วก็อยากเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไร
เจ้าอ๋อตั้งปุ้ยมาใส่อ๋อ
สั่งคุยใส่หอเลย เออสั่งยาที่ยาแม่แม่มึงจะกวดกันนะ หมดแล้วกูว่าว่าเลย แม้แต่สั่งคุยใส่หอเลย
ให้มันเจออะไร วะ
คือมึงนึกไงดีไทย คือวันนี้นี่น้องเอา
เปรี้ย
คือเจอกูเป็นเจอแต่มีความไม่มาเลย มึงเคยฟังเพลงไหมเพลงสมัยโบราณทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงข้าวโอ้ อย่าแหวเลยนะเรื่องครูนะ อย่าแหวเลย มึงรู้ไหมว่าข้าวกับโลกไหน
เรื่องหน้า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 
หน้าเป็นไง
หน้าเป็นดิ้งเป็นดิ้ง
ฮะทีนี้พอเปิดน้ำข้างหน้า
หน้าไปเตือไปเตือไปเตือเต้นเจอเตือ
ไม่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  กูไม่เจอเถือแต่เจอตัวท่อตัวท่อตัวท่อ
เจอตา
เห็นกูก็ปล่อยก็เหลือเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แต่งตายห้อง มึงนึกไงดีเสียเบา
เปรี้ย
คือเจอกูเจอไงนี่เจอไงเด้ วันนี้นะเบา
เปรี้ย
มึงเคยทำมึงเคยไปประตุ้มไหม
คือไม่รู้ตุ้มตานี่
ฮะไปประตุ้มตานี่ป้านบางบัวเลยไปประตุ้มตานี่รู้จักไหม
รู้จัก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 
ป้านบางบัวเลย
บางบัวหลวง
บางบัวหลวงเออ อย่างนั้นไปนาเลย มึงรู้จักไหมที่อิมแพคอารีนา
รู้จักรู้จักรู้จัก
เมืองไงได้ตานี่
เมืองสุราษฎร์
เออ พอแล้วนั่น
ทำเจอไรวะ
กูตายว่ามันเจออะไรวะนี่แหละตุบต่อเดี๋ยวใช้ คือเจอกูไงนี่มึงนึกเลย เคยทำหน้าไหม
เคยทำสมัยเราอยู่ปากใต้
การทำหน้าเขามีขั้นตอนแบบนี้
เริ่มแรกก็เต้หน้า เต้หน้าแล้วปืนเอาเข้าหน้าปืนเอาเข้าหน้าพอทำเตือทำเตืออะไรก็ว่านข้าวพอว่านข้าวได้เด็กกันจะนั้นอ่าต้นกลางหาต้นกลางระดับหน้า
พอทำหน้าแล้ว
ดำหน้าเลยรอเข้า
ออกรวงว่านั่นแหละเจอกูไกลๆรวงข้าวไกลๆรวงข้าวเจอปีเลี้ยงเจอปี ไม่ใช่ คือไม่ใจปีเลี้ยงมึงเคยทำหน้า
เคยทำครับ
เวลาข้าวทุกตำเรือ
ต้นปลัก
ต้น